ผมอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับ วันนี้ก็มีศิษย์มาตรวจนะครับ ฝากมาตรวจส่งพัสดุมาจากมุกดาหารนะ เอ่อเป็นศิษย์ของสายนี้นะครับ ที่ยังปฏิบัติยังจับพระไม่ได้ ส่วนมากสายเนี้ยเขาจะจับพระได้นะฮะแต่ว่าดูฝีมือเขา นะนี่ข้างบนนี่คือแท้นะฮะตรวจแล้วผมตรวจเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาข้างล่างนี่คือไม่แท้น้อยมาก เห็นไหมฮะ จำนวนสัดส่วนพระไม่แท้เนี่ย มีไม่กี่องค์
ก็
อ่าข้างบนนี่พระแท้
อ่า ทั้งหมดอะยี่สิบเจ็ดองค์
สองสี่หกแปดสิบ
ยี่สิบเจ็ด
แท้สิบแปด
สิบสองสี่สิบหกสิบแปด
ไม่แท้เก้าแต่ว่าแท้สองสองใน
เออ สองในสาม
เก๋เก้า
อ่าสองในสามเก๊เก้า
เก๊เก้าแท้สิบแปด
แท้สิบแปด
โอ้โห
นะสองในสาม
รอบนี้ของเรา
<coughs> ก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวอันนี้เป็นพระแท้
ของผมน่ะจะส่งมาประมาณสิ้นเดือน
อ่า
เราก็ติดติดโควิด
อันนี้
ส่งผ้าไม่ได้
ที่ทีเด็ดทีเด็ดก็คือได้ผงพายกุมารหลวงปู่ทิมตะกรุดสองดอกที่สองดอกประมาณเนี่ย
ดอกเดียว
ดอกเดียววันนั้นที่ผมปล่อยจะปล่อยคือสองดอกนะนี่นะของทีเด็ดก็คือนี่ หลวงพ่อปาน
นี่นะ
พิมพ์อะไรเนี่ย
อ่าเม่นขี่เม่น
พิมพ์เม่นนะ พิมพ์เม่นนะของเด็ดนะครับที่จะมีมูลค่า
หลวงปู่ทิมนะครับนี่หลวงปู่ทิม
ในอนาคตถ้าอาจารย์ดัง
หลักไม่ถ้าขายถ้าปล่อยตอนนี้ก็หลายหมื่นละเพราะอาจารย์เคยปล่อยได้หกหมื่น
อ่าแต่ว่าถ้าอาจารย์ดังก็คือ อืม
นะปล่อยแบบว่าเซียนกำมะลอ ที่พอเชื่อถือได้นะถ้าเป็นเซียนใหญ่นี่ก็เป็นล้านนะฮะ ก็ถึงบอกว่ามันอ่ะ
ปู่ทิมหงพายกุมารนะครับ
นี่ของเด็ดๆที่เจอก็คือองค์นี้ หลวงพ่อไปรุ่นสองนะฮะ วิธีดูหลวงพ่อไปก็คือ ไม่เอาดีกว่าผมไม่สอนออกนอกกลุ่มดีกว่า
อืมใช่ใช่
สอนอยู่ในลูกศิษย์ผมดีกว่าใครอยากใครอยากรู้นะ
เดี๋ยวหาย
เดี๋ยว เพราะหายากมากถ้าคุณเจอแล้วคุณเก็บแน่นอนหลวงพ่อไปนี่หายากก็ผมเจอสองศิษย์ผมเพิ่งเจอมาหนึ่งเนี่ยผมสอนให้เขาดูไปเนี่ย ว่าดูยังไงนะแล้วก็ที่เด็ดๆก็มาส่งมานี่
แผ่นเคลือบ
ขุนแผนเคลือบเนี่ยที่เด็ดๆนะของหายากนะก็คือเนี่ยสี่องค์เนี้ยค่อนข้างหายากนะครับ ขุนแผนเคลือบกูวัดใหญ่ชัยมงคล นะยุคสมัยพระนเรศวรลบพุ่งอ่ะสมัยมหาเถรคันช่องเป็นคน อ่าเป็นผู้บรรจุพุทธคุณนะ
สามองค์นี้ก็คุ้มแล้วเนี่ย
สี่องค์เนี้ยคุ้มแล้ว
สี่ อ่าสี่องค์เนี่ย
เนี่ย
อ่า
ที่เหลืออดิศักดิ์ก็ให้อาจารย์ไป
พี่พี่ ไอ้ ยิ้มแล้วน่ะฮ่าฮ่าฮ่าเลย
นะ
พี่ก้า
นะเพราะว่าคุ้มแล้วนะได้ไปคนนี้ก็คุ้มนี่ นี่เหรียญหน้าเสือ ของ เอ่ออะไรนะนครปฐมอ่ะหลวงพ่อน้อยธรรมศาลาเนี่ย เนี่ย
อ๋อหลวงพ่อน้อย
ของระดับเกรดเอคือเนี่ยห้าองค์ละ
เกรดเอใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้โห
ที่น่าสนใจ
ไม่หลุดหาวันชัยมั่งนะ เกรดเอ
นี่อะไรเนี่ยเหรียญสังไอชินราชนี่ก็ลองลองลงมาพวกนี้ก็เป็นพระลองลองลงมาเนี่ยฮะ ให้ดูของสวยห้าองค์นี้ก็แล้วกันเนาะ นี่ผงพายกุมารตะกรุดหนึ่งดอก
ห้าองค์นี้ เอนะจิตพี่ใหญ่แต่ไม่รู้จะ
นะ
เอ ลบ เอ บวก
อันนี้พวกนี้จะเป็นระดับ A ส่วนมากมีแต่เนี่ย มาถึงกันช่องนี้อาจจะเป็น A ลบเพราะไปนี่ A แน่นอน นะเพราะน้อยธรรมศาลานี่ก็ A
ผมว่าต้องมีแน่นอน
อืม
เพราะว่ามันดูดกันอาจารย์ที่อาจารย์บอก เห็นไหม
เออแกะออกมากลางกลาง
ปากเก๊อยู่ เห็นไหมเอาออกดีกว่า
<laughs>
แจ๋วได้แล้ว
นะ
เอองั้นก็จะเก๊ทั้งหมด
อ่ะ อันนี้ก็
เขาเรียกพิมพ์กลางเหรอ
<laughs> เอาเออ
อันนี้พระแท้
อ๋อไม่รู้
พิมพ์กลางใช่ไหมอาจารย์
ไม่มันเป็นพิมพ์พิมพ์ที่เขาเล่นกันอ่ะไม่ใช่บล็อกชาวบ้านครับมันจะมีบล็อกโบราณกับบล็อกปัจจุบัน บล็อกที่เขานิยมอันนี้บล็อกนิยม
นี่ครับศิษย์พี่อดิศักดิ์
อ่ะโอเคนะที่เหลืออาจารย์
ที่ให้มานะครับ
ให้อีกแล้ว
ไม่รู้
เฮ้ยครู
นะครับอันนี้ก็
ให้อะไรมันไปมันแท้จริง
ตัดคลิปไปก่อนฮะอันนี้พระเก๊นะ
อ่า
ที่เขาได้พระแท้สองในสามพระเก๊หนึ่งส่วน
สวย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 
เนี่ยเห็นไหมหลงมาองค์หนึ่ง
เฮงๆรวยๆกันทุกคน
อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมใช้ตาคุณดูเป็นไงเหมือนแท้เลยไหมแต่โทษทีของเก๊ทำได้
หลงมา มีตะกรุดด้วย
เอาแยกไว้ดีกว่า
ทำได้ดีมากของเก๊
มีตะกรุดด้วย
มีตะกรุดด้วยตะกรุด ขึ้นสนิมด้วย อ่าเนี่ยเก๊เนี่ยเทียบดูดิของแท้ของเก๊ลองเทียบกันดู ใครสวยว่ากัน รู้สึกองค์ใหญ่ๆกว่านะ
อันนี้สวยกว่า
ใช่ใหญ่กว่า
อันนี้สวยกว่าฮะ
เออ
สวยกว่า
อ่ามันถึงได้เก๊ไง
อืม
เพราะของแท้มันต้องไม่สวย
ใช่
ไม่สวยมากสวยพอดี
นี่นี่สวยจริงๆตรงนี้
สวยกิ๊บเลยฮะ มันกิ๊บเกิน
นู่นนะ
สีเขียวเจ้าอยู่ไหนเอามาดิ
ตรงไหน
องค์สีเขียวเนี่ยมาดูดิ สีเขียวเนี่ย เออจะมีหลายเนื้อ
อ๋ออันนี้ก็เป็นสีเขียวก็มีเหรออาจารย์
มีฟ้าก็มีดำมีหมดหลวงปู่ทิม
เฮ้ย
มีหลายเดือน
เหลือง
ผมก็นึกว่าเขาเอาไปเคลือบสีใหม่
เออเนี่ยแท้นี่ โหอดิศักดิ์ให้อาจารย์เธอได้ไปให้ทำไมวันชัย
อ้า
แท้เนี่ยนี่เก๊
อ้าว
วหลุดแล้วเข้าปากเสือแล้วอาจารย์
เก๊เก๊แน่นอน
มันให้อะไรมาทีไรวันชัยได้ทุกที
สามร้อยสี่องค์อ่ะสาม
แท้นี่แท้แท้
อะไร
ร้อย
อะไรขายเหรอ
ขายให้วันชัยอ่ะ
ไม่เขาเขาผมให้เขาเช่าให้ไงเขาหาเก่ง
อ๋อ
อ๋อเขาหาให้
อ๋ออดิศักดิ์เขาเขาดูเป็นอ่ะ
จะแท้หรือเก๊ก็เอาเอามาก่อน
แท้แท้เก็บไว้ดี
อืม
อ่ะโอเคผมตัดคลิปไปคลิปหนึ่งก่อนนะฮะคลิปต่อไปจะเป็นการ
ใส่พลังพุทธคุณ
เอ่อใส่สเกตพุทธคุณอันนี้เป็นการตรวจแบบองค์ห้าสิบบาทนะครับเป็นการกุศลทั้งหมดรายได้ถูกส่งไปเลี้ยงอาหารวัด
นี่ครับหงทายกุมารนะครับ
เลี้ยงอาหารเด็กกำพร้านาถาวัดดอนจันทร์นะครับ
ตะกรุดหนึ่งดอกเนื้อสีเขียว
เก๊แท้ต้องจ่ายหมด
แท้นะครับ การันตีแล้วอาจารย์หนึ่ง
พอผมจับปุ๊บเนี่ย ฮะไม่กี่วินาทีโดนแล้วห้าสิบบาทนะนี่คือความสามารถพิเศษของผู้ทรงญาณ
จิตจิตจิตพี่ใหญ่ได้
ที่ปฏิบัติธรรมมานานนะครับ
น้องก็ต้องได้มั่งครับพี่
อ่าแต่คุ้มนะเห็นไหมมาตรวจแล้วมั่นใจไง
อ่าคุ้มแล้ว
ใส่แล้วโควิดไม่เจี๊ยะนะระดับ เอ เนี่ยโอเคไหมล่ะชีวิตคุณรอดเนี่ยนะไม่จำเป็นหรอกฮะต้องมาเช่ากับผมคุณภาพให้ผมตรวจก็ได้แต่ขอขออย่างเดียวคือมาหากันสักครั้งหนึ่งนะให้มาแตะถ่ายพุทธคุณให้เชื่อใจกันแล้วหลังนั้นส่งเป็นพัสดุมาอะไรก็ไม่ว่ากันนะสักสามเดือนครั้งแต่อย่าส่งมาทุกเดือนผมรำคาญส่งของกลับให้ ผมเป็นคนชอบว่างเปล่านะ
ของผมก็จะประมาณเดือนหน้านะครับ ช่วงนี้
อ่าโอเคนี่ขอตัดคลิปต่อไปเป็นการใส่เกศพุทธคุณครับ
เจ้าของพระติด ติดพระ